สวัสดีครับ พบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการ พบกับซินแสรุ่นเก่ารุ่นโบราณยังอยู่ ผมก็มาทำหน้าที่จิบน้ำชา แล้วก็พูดคุยกันทุกวี่ทุกวัน และก็ทุกเดือนทุกเวลา ฉะนั้นขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปผมไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนก็แล้วแต่ ไม่ได้ขายของเป็นตัวนำ ความรู้เป็นตัวนำส่งผลถึงมีความสุขความเจริญเกิดขึ้น ในเดือนกรกฎาคมนี้เข้ามาสู่กลางปีแล้วนะครับนะเข้ามาสู่เดือนนี้เป็นเดือนกุ้ยบี เป็นเดือนแพะแบกสตังแบกเงินแบกทองเข้ามา มันจะเข้าศาสตร์เสี่ยวสู้กะไต่สู้ สวะในเดือนนี้อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ ท่านที่ไปทุบขุดเจาะโดยบ้านบางบางบ้านหันตะวันออก หลังบ้านอยู่ตะวันตก ไปทุบหลังบ้านต่อเติมหลังบ้าน จะมีปัญหาวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ อย่างน้อยเวลามันเกิดขึ้นมาแล้ว มันจะเกิดสามครั้งติดต่อกัน จากหนักไปหาเบา เวลาเรารบทหารเขาจากเบาไปสู่หนัก แต่ฮวงจุ้ยมันจะหนักก่อน แล้วมันจะเล่นไปเบา นี่นี่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นให้ระวังนะครับ ดาวมงคลเข้าสู่กลางบ้านกลางเมือง ดาวเลขหกทำหน้าที่เป็นประธาน เขาเรียกเคียง เคียงทำหน้าที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แจกไพ่ตามทิศตามทิศต่างๆกระจายไปอยู่ ฉะนั้นในดาวแต่ละทิศมันก็เข้าสู่ตำแหน่งที่บางท่านไปนั่งตำแหน่งเจอดาวตัวไหน เจอดาวดีมันก็ส่งผลดี เจอดาวร้ายมันก็ส่งผลร้าย ผมก็มาพูดถึงตำแหน่งท่านที่ดูว่าถ้าท่านตำแหน่งนั่งอยู่ในตำแหน่งที่ดังผมบอก หรือประตูบ้านเปิดในตำแหน่งที่ผมบอกไปแต่ละจุด เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้น เราจะแก้ไขยังไงก็ลองทำดูนะครับ ตำแหน่งทิศใต้ก่อนนะครับ ตำแหน่งทิศใต้เป็นดาวดีดาวหนึ่ง แต่มันเป็นดาวน้ำ ส่งผลการติดต่อการเจรจาพูดคุย ใครที่ประตูอยู่ทางใต้โต๊ะทำงานอยู่ทางทิศใต้ การเจรจากับต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดนนั้นค่อนข้างดี แต่จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นก่อน ความสงบถึงเกิด เพราะมันปะทะกับดาวเจ้าบ้านดาวไฟ ทิศใต้จะมีปัญหาก่อนที่จะเจรจาสมหวังกันนะครับ มันก็มีเรื่องของการเงินเข้ามาด้วย นั่นทิศใต้ ตะวันตกเฉียงใต้ มาแล้วครับดาวเลขสามแม่กับลูกไม่ถูกกัน อ่าท่านั้นใครที่กลุ่มอยู่ทางทิศนี้ พยายามออมชอมและพูดคุย ท่านที่มีแม่ไม่สบายอยู่ให้ระวังนะครับสุขภาพอย่าปล่อยให้ท่านท้องผูกถ้าท้องผูกเกินสองวันสักพักหนึ่งนะครับ เดี้ยงได้ที่นอนติดเตียงอยู่มีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่จากกันไป เรามาดูทางทิศตะวันตกดาวดีครับ ดาวเลขแปดดาวแห่งการเงิน บางคน เขาไปจุดตะเกียงอยู่ทางตำแหน่งทิศตะวันตกเดือนนี้ตะวันตกเป็นซาสัวการจุด เทียนหรือก่อไฟในทางทิศตะวันตก จะมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นมากกว่าเรื่องดีๆต้องระวังครับ ตำแหน่งตะวันตกเฉียงเหนือมาดาวโจรขโมย การช่วยเหลือคน ให้นึกถึงงูเห่ากับชาวนา งูเห่าจะทรยศหักหลังชาวนาเกิดขึ้น นี่ผมไม่ได้พูดเรื่องการเมืองนะแต่มันโยงเข้าไปได้ นะผู้ใหญ่ที่เคยอุ้มมาเลี้ยงดูในบ้านมันจะกัดคุณ เราไปดูกลุ่มทางทิศเหนือครับ ทางทิศเหนือป่วยไข้ ส่งออกนำเข้าของประเทศหยุดชะงักและมีปัญหา ใครไปนอนทางทิศเหนือจะเจ็บป่วยบ่อยโดยไม่มีสาเหตุ เรามาดูตำแหน่งที่ดีคือทิศอีสาน ทิศอีสานที่เคยเทคะแนนไปทางหนึ่ง จะมีการปรับเปลี่ยนพลิก เหมือนรู้เกมรู้ทันควันรู้ทันคนมากขึ้น ดาวแห่งความสำเร็จมาอยู่อีสานมากขึ้น ตะวันออกเฉียงเหนือใครเป็นประตูมีความโชคดี คนโสดจะมีโอกาสได้แต่งงาน พ่อไม้แม่ไม้จะมีคนมาชอบขึ้น ตำแหน่งตะวันออกมีดาวเลขสี่ครับ ผู้ชายภายในบ้านนั้น หลงเสน่ห์คนข้างนอกมากเกินไป ดาวถอหวยเข้ามาแล้วครับอันนี้ระวังกันให้ดี ทิศที่ไม่ดีคือตะวันออกเฉียงใต้ที่จะเหนี่ยวนำเรื่องดีๆเข้ามาแต่ดาวโง่ โง่อึ้งเข้าไปอยู่อึดอัดขัดเคืองครับมีโรคแปลกๆเข้ามา อย่าไว้ใจอย่าเชื่อฟังคำคนง่ายๆเหตุเหตุการณ์ร้ายมันก็จะเกิด หน้าบ้านติดกระดิ่งโลหะสี่เก้าแขวนไว้ มีอะไรไม่ดีมันจะสั่นกระดิ่งมันจะบอกไว้ก่อน นี่คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมสำหรับฮวงจุ้ยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมและติดตามอย่างอื่นต่อไปจากนี้นะครับสวัสดีครับ